ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมและสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ได้ริเริ่มดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์ภาษาขึ้น โดยมีพื้นฐานความพยายามที่จะพัฒนาศูนย์ภาษาให้มีความเป็นสากล และได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ บนพื้นฐานหลักคิด Think Global Work Local ซึ่งการ Work Local มันจะต้องเข้าถึงชุมชนและความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราจึงพัฒนาและปรับให้เป็นสถาบันภาษาภายใต้การดูแลของงานวิเทศสัมพันธ์
หลักๆก็คือสถาบันภาษาต้องเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาทักษะ และการพัฒนาทักษะนี้ก็ต้องดูที่ผู้รับบริการว่าต้องการที่จะพัฒนาทักษะไปในทางทิศไหนอย่างไร และหลังจากที่มีการพัฒนาทักษะแล้วเราก็ยังเป็นศูนย์ทดสอบที่ได้มาตรฐาน ในที่นี้ก็คือเราเป็นศูนย์ทดสอบโดยใช้ข้อสอบ โทอิค และข้อสอบอื่นๆที่ได้มาตรฐานสากล
โดยสถาบันภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และสถาบันการศึกษานานาชาติ ไอ ไอ อี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดตั้งศูนย์ทดสอบ TOEFL ไอ ที พี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ซึ่งมีระบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ มีมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ตามมาตรฐานการเป็นศูนย์ทดสอบสถาบันการศึกษานานาชาติ ไอ ไอ อี และศูนย์บริการแบบทดสอบทางการศึกษา อี ที เอส ประเทศสหรัฐอเมริกา
ทำไมจึงเลือกบริการสอบ TOEFL ไอ ที พี กับเรา เหตุผลก็คือ เราจะมีบริการสอบทั้งในและนอกสถานที่ค่ะ หน่วยงานที่ต้องการทดสอบสามารถเลือกช่วงเวลาการสอบเองได้ค่ะ ค่าบริการทดสอบ TOEFL ไอ ที พี สำหรับการทดสอบเป็นจำนวนมาก จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า TOEFL ไอ บี ที ถึง สี่ เท่าค่ะ ผู้เข้าสอบสามารถทราบผลการทดสอบได้ภายใน ห้า วันทำการหลังจากวันที่สอบ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและที่พักค่ะ มีบริการหลักสูตรติวเข้มข้อสอบ TOEFL ไอ ที พี Skill Series ออนไลน์ พร้อมคู่มือการทำข้อสอบ จากศูนย์บริการแบบทดสอบทางการศึกษา อี ที เอส Educational Testing Service ประเทศสหรัฐอเมริกา
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มุ่งเน้นให้สถาบันภาษา เป็นสถานที่จัดฝึกอบรม และพัฒนาหลักสูตรทางภาษาต่างประเทศที่หลากหลาย ให้กับนักเรียน นักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไป
碧差问皇家师范大学于二零一九年五月十六日正式与海上丝路孔子学院签署合作协议，由本校助理教授巴玉林守老师和泰国孔子学院主席通差大师携手合作，致力于发展本地汉语培训，举办汉语水平考试 H S K、Y C T，以及推广中泰文化交流，至今有显著的贡献。
ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าสถาบันภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จะสามารถจัดสอบวัดศักยภาพภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศอื่นๆได้อย่างมีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล